สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ ก็คือมา อัปเดตสถานการณ์เนาะค่ะว่ามื้อนี้เพิ่นพากัน เฮ็ดหม่องอยู่หม่องห่ม หม่องหลังคาให้เจ้าแม่ไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ ตอนกลางวันนะคะ บรรยากาศตอนกลางวัน แต่ว่าคือยังฝนสิตกฟ้าฮ้องอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าเจ้าแม่เพิ่นก็สิเอาไปไว้อยู่หม่องกระท่อมเนาะค่ะเป็นเถียงนา ซึ่งน่าสิเฮ็ดแล้วแล้วก็จั่งสิ ย้ายเจ้าแม่มาไว้หม่องเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพื่อฝนตกเพื่ออิหยังสิเนาะก็ เดี๋ยวสิไปถ่ายเจ้าแม่ให้เบิ่งอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอไป ตรงที่เพิ่นเฮ็ด ก่อนเนาะค่ะนี่ก็มีช่างคือ หนุ่มอาร์มเพิ่นก็ได้จ้างช่างมาเฮ็ดเนาะค่ะช่างออกเหล็กอิหยังนี่ล่ะก็ได้มาเฮ็ดเนาะค่ะก็มี บ่าววุฒิ แต่ว่าเห็นในคลิปหนุ่มอาร์มอยู่เพิ่นว่าช่างมีช่างผู้หนึ่งเพิ่นได้กินแบบ กินอีหยังอ่ะ เนาะเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะอันนี้เพิ่นก็เพิ่งเอาหินเอาทรายมาลงอีกแล้วก็มีสันไทยสังกะสีเนาะค่ะ นี่ท่านผู้ชม บรรยากาศแต่ว่าแปลก ก็คือหม่องนี้บ่แม่นหม่องเก่าท่านผู้ชมเป็นหม่องใหม่ อันนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังเฮ็ดทางขึ้น เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นช่างที่เขาจ้างมาเนาะค่ะนี่
โดยตรงโดยตรง
เนาะค่ะอันนี้เป็นช่างที่เขาจ้างมาสวัสดีค่ะหนุ่มอาร์ม
สวัสดีครับ โดยตรง
อันเว้าให้ฟังแหน่ที่ไปที่มาเป็นหยังคือได้เอาเพราะว่าน้องน้ำเพิ่งมาแม่นบ่เพิ่งมาถ่ายเนาะแต่ในช่วงที่ว่ากำลังบูรณะให้ใหม่แล้วเป็นหยังแต่ที่แรกบ่ได้อยู่นี่เด้พูนอยู่พูนพุ่นเด้
แมน แมนแมนแมน อยู่ผุนมันเจอแนวสิ่งบ่ดี
บ่
มันเจอแนวสิ่งบ่ดีกับภาพสร้างพวกเนี่ยเขากับภาพกันเหตุอยู่เนาะ มาที่หลังๆก็
แม่นค่ะ
คือถ้าจะบอกอ่ะเขาคือมาบอกแต่ที่แรกแม่นบ่
คือเจ้า
ว่ามันเมื่อเขามาขอมาจากแต่แรกๆเนาะก็คือมาบอกแต่ที่แรกมาบอกตอนเขามุ่งหลังที่มุ่งหลังคาที่เทพื้นแล้ว
อืม อืม
โครงสร้างเสร็จแล้วเด้ โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เลย เพิ่นจั่งมาบอก
จะมาบอกว่า คือบอกในทางที่บ่ดีอ่ะให้สร้างเว้าบอกในทางที่บ่ดีแบบว่า
เอาบ่
หมู่เจ้าคือมาหากินกันแบบนี้เนาะยังสิยังสั่นเนาะ
อ๋อค่ะ
ถามไอ้เด้งนี่เด้แต่ที่นี่ ตอนนั้นไอ้บ่อยู่ไอ้อยู่เฮียน
อืม
ที่นี่สร้างเพิ่นกะ บอกว่าเดี๋ยวไปเรียกไปเอิ้นนุ่มอาม พ่อเขาบอกว่าให้ถ่ายอยู่นี่เด้อบ่ถ่าหนีเลย เพราะว่าคือว่าเป็นว่าคือมาหากินแบบนี้จังซี่
อาจ ไอ้อาม เฮาบ่รู้เด้ว่าแม่นเจ้าของนาแท้บ่อาจสิเป็นคนที่ว่าบ่หวังดีก็ได้
แมน ก็นี่แหละก็คือปัญหา
เออเฮาก็บ่รู้แต่ว่าเฮาก็เลยตัดปัญหา
ไปไม่อยากมีเรื่อง
เอา คือเราคือได้เอามาเอาย้ายมาไว้หม้องนี้
ก็เอิ้นรถเข็นพญาสวัสดิ์ไหม
เออ
ลานค่ำไหมพญานาค่ำไหม
เออ
เออรถเข็นมา ให้เล่าลือข้องหลังคาพากันแบกเสามาได้น้ำไอ้เมื่อพากันแบกเสาถึงจะผุนมาได้เด้พุละเสาพุละต้นกันมาได้เด้พี่แบกกันหลังคาแต่ว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ย
อืม
ยกมา เอารถเข็นยก
เอารถเครนยกมา
แมนยกมา
อืม
พากันเมื่อยกับสร้างนี่เมื่อคืนกับไปนอนกัน สอดแจ้งเลย
เอาไปหยังคือสอดแจ้ง
ก็นี่เลยนี่ฮะ
ดีดบ่ ดีดบ่
ดี
เออ
พากันดี สร้างดีป่ะสร้างดีครับ
เอาบ่ แม้ที่ว่าเมืองในไลฟ์สดแม้ที่ว่าอันสร้างมีผู้ใดสร้างคนใดก่อนที่เพิ่นได้กินเพิ่น
นี
เป็นอีหยั่ง
สร้างกบนี่
เออเพิ่นเป็นหยัง
สร้างกบจะมาไหวฟังดิ
เออ
จะไหวสันพนักเจ้าวัดจะได้กินไอ้แม่วัดมานี่ตั้งแต่ญี่ปุ่น
โอ้
เป็นไงบอกเพื่อนนะ
อัน ข่อยนั่งเจียมมันด้ามบักโจกเมื่อนั้นนะเมื่อมาเฮ็ดอันนี้แหละครับ
แมนครับ
บาดทีนี้ผมก็เลยหันไปถามบ้านเสียเจ้าล้างมือบ่ กิน
บอกคอยเล่นโทรศัพท์อยู่
ว่าดูว่าเรา
ฮะ
ล้างมือ
เออ
วันนี้เราว่าบ่ได้ล้างกินมันออกคือยาสระผมนี่เนาะคือคนอาบน้ำไม่เนี่ยว่าง่ายซะ
เออ
เวลาทางเพื่อจะคนอาบน้
เออ
ครับ
ำอีหลีแต่เราถ่ายมาบ่ได้กินบ่ได้ยังบ่
เออ บ่เคยได้กิน
เด็กจะด้วยได้กินได้ยินแต่เสียง
ได้แม่นได้ยินแต่เสียง
แต่ว่าเที่ยวนี้หลังจากบ้านเพิ่นไปขุดไอ้นี่เป็นห้องบันไดแม่น้ำ
อ๋อมีทางให้เพิ่น
เพิ่นอาบน้ำมือแรกเลยได้กินว่าอาบน้ำนี่แหละเพิ่น
หรือ เออ
ได้กินยาสระผมเลย
มีทางให้เพิ่นจั่งซี้หรือ
ครับ
แม่น
เปล่าเนาะ
แต่ว่าเพิ่นมักสุดสีชมพูเหรอเพิ่นว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำหมูปะ
อืม
ตอนเป็นนี่เป็นเชื่อมเนาะ
ครับ
ผู้นั้นกับบักนั้นกับขับขุดห้องกันปะ ตอนที่นี่มันได้ยินเดี๋ยวมันเอาชุดสีชมพูอ่ะมาห้อยไว้จริงๆเอาชุดสีชมพูมาห้อยหลังจากห้อยปุ๊บมันก็ไปซื้อของปักวุฒ
ชุดสีชมพู อืม
พอซื้อของปุ๊บสร้างมันเชื่อมเด็กปุ๊บ
แล้วก็
ได้กินเลย
อ๋อเพิ่นก็ได้กินที่เออเนาะ
ได้กิน ยาสระผมนี่อีหลีนะอันนี้ของจริงเด้
คือคนอาบน้ำไหมเนี่ย
คือจะคนอาบน้ำไหม
ครับ
คือบ่ขอเลขเลย
ก็สร้าง
แต่ว่าผมจะ
มาได้จนมาตัวไหนก่อนตัวไหน
มักศูนย์หาหนึ่งนะครับ
051
ฮะ
มักศูนย์
051เดี๋ยวเพิ่นได้มาแต่ไส
ก็ถามเนี่ย
มักเลขนี่
เอาอีหลีบ่
มันมัก
ซื้อมักก็ซื้อ
โอ
เรา
ดอก
้
เห็นในเมตาคิดเห็นเลขห้า
อ๋อเห็นเลข
ครับ
เพิ่นเว้า
ห้า
แมน
ผมร้องขออะไรเที่ยวเราเห็นแต่เลขห้าไหม
เห็นแต่เลขห้าแล้วว่า
เห็นแต่เลขห้า
แมน
สร้างผู้เพิ่นได้กินเนาะค่ะคือเพิ่นว่า051
แมน051
เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละ
เออแต่
มันคือมันเป็นเรื่องที่เราจะว่าก็มันเที่ยวนี้มันแว่นว่าข้างมันนี่เนาะ
บ่ครับ
แต่ว่า
แบ่ง
แบบว่าบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะไอ้อามเนาะ
แม่นน้ำอีหลีอันนี้เรื่องจริง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะท่าน
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับ
อ้าว
เออเนาะ
มองไอ้กับนางเหรียญก็มาหันปะนางเหรียญโทรศัพท์นั่นน่ะ
อืม
นางเหรียญโทรศัพท์ปรากฏเก๋าจู่ๆเก๋าชุดมาหอย กับเจ้าแม่หอยแล้วเพื่อนมันก็ไปเลยไปซื้อของสั่งมันไปซื้อของ
เออ เออ เผลอๆบ่แม่นเพิ่นห้อยเดะอาจจะมีหยังดลจิตดลใจเพิ่นหรือเปล่า
คือจัง หลังจากมันหอยแล้วเนี่ยคือจังมันแบบว่า เพิ่นได้สุดนี่เปลี่ยนไหม
เออแล้วเพิ่นเลย
แล้วก็เพิ่นไปอาบน้ำที่เนี่ยแล้วขึ้นมา
แล้วก็เฮ็ดทางให้เพิ่นพร้อมจั่งซี้โอ้
เอาอีดีเลยนะอีดีเลยเรื่องจริงเลยเด็ก
เนาะค่ะ เนาะท่านผู้ชม
แม่น
ก็
เนาะจะว่าบ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนี่ยนะครับกินหอมนี่คือคนอาบน้ำเนาะคันว่าครับผมก็ว่าผู้สาวนะครับกิน
แม่น แม่น
กินคล้ายๆมันเป็นชิมหนวดเนาะ
เอาหน้าวัด ลวดเชื่อมเฮานี่มันยังฉิวนั่นวะ
ครับ
แมน
อันนี้กินยาสระผมหอมกว่า
ครับแม่นอยู่ครับ
อีหลีแล้วว่าหอมกว่าท่าน ตำรับนี่ลวดเชื่อมมันต้องกบกินเด้
แมนแมน
อันนี้มันกลายเป็นกิน
กินยาคือคนยางสากคือคนอาบน้ำไม่นะกินยาสระผมคือ
แสดงว่า แสดงว่า
แมน
ครีมนวดนะครับ
กินฝุ่งเลย
แมน แมน
ครับ
เนาะค่ะฮึเอ้า โอ้ยว่าแม่นผู้ใดมาเบิ่นรถ
รถพอตั้งเรือ
รถพลังงานติดลมหรือเปล่าไอ้อาม
ติดลมติดลม
แม่นอยู่บ่ โอ้เพิ่นจอดมาหม่องเก่า
ไอ้กากบาท กากบาทแสดงกับ
เสีย
เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็โอ้
นะครับ
สันไทยนี่สีถูกใจเลยเนาะค่ะสีแดงถือว่าแพงเอาแดงไว้ก่อน
สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแรงฤทธิ์ แมนแมนแมน
เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาเฮากาบาสิแล้ว
ฮะ
แล้วภายในงวดนี้บ่
งวดนี้ท่านแน่นอน
เสร็จภายในงวดนี้แหละท่านผู้ชม
คืองวดนี้ท่านแน่นอน แมน ไอ้กาวากาเดี๋ยวถวายทุกอย่างแล้วน้ำกับมาทายน้ำกันหมดเลย
บอยอามเพิ่นบอกว่าเอฟซีว่าน้องน้ำคือบ่ไปซอยน้องอามเฮ็ดหลังคา
ฮะ โอ้ยกระบอกกันเหมือนอะไรแต่ว่าน้องน้ำกับบ่ค่อยได้ว่างกับบ่นี่เลย
บ่แม่นน้องน้ำสิมาออกเหล็กอันออกเหล็กเป็นยุติคุณท่านผู้ชม
แมน แมนว่าขันบ่ได้จานได้จานได้ดิจานได้นี่
ดาราช่องใหญ่
ต้องแลต้องแล
อันนี้คือช่องใหญ่ช่องใหญ่ช่องจริง
ว่าแมนใครๆก็ว่า น้องผมก็บอกทางทีมงานแล้วก็ขอขอบคุณทางน้องน้ำเนาะที่ได้
ค่ะ
ทุกที่มารวมน้ำกันเนาะกับบ่าวแผกมาวินปัดต่อยทุกคนนี่มารวมกันว่าไม่ละผมก็
แม่น
บอกทีมงานว่าเดี๋ยวผมรับอาสาเฮ็ดเอาเองก็ได้เดี๋ยวมาวินเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่เรื่อยเด้
แม่นค่ะ
มาวินน้องน้ำก็มาเบิ่งอยู่เรื่อยเด้อแต่ว่า
แม่น
มาบ่ได้ฝนตกแน่แดดฮ้อนแน่
ถูกต้องนะคะท่านผู้ชม
นะครับก็มาบ่ค่อยได้ปานใด ก็เลยว่าเดี๋ยวก็เลยบอกได้ว่าเดี๋ยวไอ้เฮ็ดอันนี้ก็เองเดี๋ยวจะมาเบิ่งเอา
แม่นกับอนุโมทนาสาธุกับ
จังซี่นะ แม่นสาธุนำกับ FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ
FC ทุกคนเนาะค่ะ
แม่นนะครับโมทนาสาธุนำเพราะว่า เราทำแบบถาวร
ใช่เราทำแบบถาวรนี่
ทำถาวรเลย
ลาดปูนเลยเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชม
แม่น ขัดมันพร้อม
ลาดปูนเลยปูกระเบื้องมั้นี่ ฮะ <laughs>
เอาแค่ขัดมันก็พอก็คือบริเวณตรงเนี้ยรอบๆตรงเนี้ยแล้วก็สังกะสีไอ้สันไทยสันไทยเนาะเมทัลชีตเนาะอันเดียวกันเนาะ
เออ ค่ะ
กับเมทัลชีตแต่แหละอันเดียวกันก็สันไทยบ้านเฮาเกินสันไทย
บ่รู้เด้อค่ะบ่รู้เกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้เด้อ
แม่น ที่นี่สร้างเพิ่นก็ที่วัดหันวัดนี่เดี๋ยวก็ที่มื้อนี้ที่ทำมื้อนี้นี่ที่เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยให้หมด
ค่ะ
เก็บทุกอย่างเลยทำรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็เซาะดินให้หมดทุกอย่างถมดินเนี่ยจึงดีไหม
แม่นท่านผู้ชม
เฮ็ดให้หมดเลยเฮาต้องเฮ็ดให้หมดได้น้ำแม่น
แต่ว่าก็คือตอนนี้คือเอาเจ้าแม่ไปไว้อยู่หม้องพุ่นก่อน
แม่นแม่นไปอยู่บังหันตะก่อนแม่น
เนาะค่ะเอาไปไว้อยู่หม้องกระท่อม
เจยุทธกับแต่งหน้าให้แม่อยู่นะ <laughs>
บ่ นะคะคือเอาไปไว้อยู่หม้องกระท่อมก่อนเพราะว่าคือหม้องนี้เฮ็ดบ่ทันแล้ว
แม่น บ่ทันแล้วนะบ่ทันแล้ว
ก็พอดีตัวมีหม้องไว้มีหม้องให้เพิ่นอยู่อันชั่วคราวก่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นถูกต้อง ก็ดีที่น้ำไอ้ว่ามาอยู่นี่หนึ่งพื้นที่กว้างขวางมาก
เนาะค่ะ
สองมันกว้างก็มังหันเด้
เราสามารถเอารถใหญ่มาแล้วก็กลับรถนี่ก็ได้เลยเนาะ
น้ำ เอาตรงหลังจากเขาเอานี่ออกแล้วนะรถสามคันสวนกันเลยดิ
เออนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเนี่ย
พื้นที่มันใหญ่มากนะมันกว้างนะ
คือมันกว้างนะคะท่านผู้ชมนี่กว้างแล้วบายที่อันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังคะ
มันกว้างนะ
เพิ่นเฮ็ดทางลงเออ
อันนี้กับบันไดให้แม่ลงไปดิ นี่เดี๋ยวน้ำบันไดแม่ลงไปเนี่ย
นี่ ท่านผู้ชม
เฮ็ดบันไดให้แม่ลงไปข้างในนี้
แต่ว่า มีความคิดว่าหม้องนี้นี่โหงวเฮ้งดีกว่าหม้องเก่า
แมน ดีกว่า
แบบ มันเป็นกว้างๆกว่าแล้วก็เออมันโอเคกว่าหม้องเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมนแมน แมนถูกต้อง แต่หมองเก่าเฮากะเอาโอเคก็ถือว่าบ่อยากมีปัญหาแต่
นี่ แม่น
มาพอเจ้าของดีดิ
เดี๋ยวเจ้าของนาอยู่นี่เพิ่นว่าจั่งใด
เจ้าของหน้าเพิ่นไปแล้วพออำนวยกับแม่ปน
ค่ะ
ซื้อเพิ่นพ่ออำนวยกับแม่ปนเนี่ยเพิ่นที่จริงเนี่ย พออำนวยเนี่ยเพิ่นพออายตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่สมัยเอาแม่ขึ้นมาใหม่ๆจะไป
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่นให้อายเอามายังไงเนี่ยตั้งแต่โดนแล้วแต่ว่าเฮาทางผิดหวังเลยมันหารถเข็นยากมันยกยาก
อืม แม่นเพราะว่าแต่กี้เขาเอาไว้หั้นเลยเนาะ
มันเคลื่อนย้ายลำบาก ปฏิก็เลยว่าพอเอาไว้หันละเอาไปมาปุ๊บ
แม่น
ก็เอามาอยู่เนี่ยถึงแล้วล่ะ ถึงแล้วล่ะตัดปัญหาไป
แม่น
ถือว่าแม่จะยุ่งหม่องดีถือว่ามันมีอย่างโดนจิตโดนใจให้แม่ให้กันมาเว้า
อืม
แสดงว่าแม่เราอยากมาอยู่นี่ อีหลีได้หนัก แม่นเรื่องจริง
ก็คงสิเป็นประมาณนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่นเรื่องจริงเลย
เออเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่น
อืม สงสัยต้องฮอดเวลาให้เพิ่นมาได้อยู่หม้องกว้างหม้องใหญ่กว่าเก่า
เว ลาบ้านขึ้นผู้เดียวระวังเด้อ
เป็นหยัง
สางเจอได้มาขึ้นหมาเฮาเด้อสิบอกให้เด้อ
เอ้า
มาขึ้นหมาเฮามาขึ้นนี่มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้คนบ้านวานนี่ล่ะเพิ่นยางมานี่เพิ่นได้ยินเสียงหัวเราะเด้อสิบอกให้เด้อ
มา อืม
เพิ่นเจอจังๆเลยเด้ผมเฮาเจออย่างเดียวเด้ผู้เฒ่าก็เจอแล้ว เพิ่นยางมานี่
ชาวบ้าน
บ่ชาวบ้านผมสร้างก็เจอครับ
ช่างก็เจอ
สร้างก็เจอครับเจอของจริงเลยครับ
ป๊าดแต่ว่างวดนี้นี่ต้องมีแบบว่าผู้ใดผู้หนึ่งแท้ท่านผู้ชมที่สิถูกรางวัลใหญ่
ไม่ว่ารางวัลที่หนึ่งเลยล่ะ
เออ
แมน
คือสิเป็นน้องน้ำหรือเปล่าอ๋อหือ
นุ่มอามมาวะ หรือจะเป็นนุ่มอามหรือเปล่าที่ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่
หรือสิเป็นน้องน้ำหรือเปล่าท่านผู้ชม
เอาเอง
<laughs> หรือว่าสิเป็น
น้อง
เออนั่น
<laughs> พ่อเมียนเขาว่า
เออเนาะอาลัดคิวให้แหน่เด้อเจ้าแม่เด้อ
นุ่มอามนี่ได้เรียบร้อยแล้วไหม
เออ ลัดคิวให้แหน่เด้อ
<laughs> พ่อเมียน หรือว่าสั่ง
เออเนาะค่ะ
มาที่ถึงได้ขอไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่พอดี
นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศ
<laughs> นะครับ วันนี้ทำแบบว่าบรรยากาศราบรื่นไปด้วยดีเลยไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ แต่ดูเห็นบ่ทางหลังนั่นฝนตกเด้นั่น
แมนที่แหละว่าสิโตมันจะสิตรงนี้พากันดุนกันอยู่
ทางหลังฝนตกเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่นี่บ่ตกเด้
โอ้ทุกขั้นเลย
บ่ตกแล้วก็ลม
หลังคาทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นของ FC หมดทุกคนเลยนะ
อืม
ครับผม
เอาหาเจอเพิ่นสิมาขอจากแผ่นหนึ่งไปมุง
แม่ เปะพอดีได้แม่เอ้ย อย่าให้ไปสร้างเขาตัด
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ทำต่อเถอะ เนาะ เดี๋ยวจะได้พ่นสีน้ำไอเดนพ่นสีท่าเสาดีๆ
มันสีดำบ่
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เวลาหนองน้ำเวลาบ้าวแพกเวลาปัดต่อย มาขอกันทีเดียวมาขอดีๆทีเดียวมาต้องมาเปื้อนดิน
แม่
หมดทีเดียวมาต้องกัดพี่ยังตะกอนเลยตะกอนหมดกันว่าหมดหันวะ
จ้า อา
คุยหมด มันสีมีคุยหมดนี่เดี๋ยวเจอช่องใหญ่ช่องใหญ่โดนเลยเดี๋ยวแตกเลยดิ ไอ้เดี๋ยวที่ใจปะนี่ บ่ใช่
คือแตก
คุยกับต้องแรงนะแน่งๆกันนะ นี่ช่องน้องน้ำช่องน้องน้ำ
หมวดน้ำเหรอ
เออมวนน้ำ
ค่ะหมวดน้ำค่ะผู้กองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวดน้ำ เจ้างามแท้
โอ้ย
คือบ่เห็นหมวดน้ำโดนครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน
มวนน้ำ
ไปจับก็เข่ากองโอ้ยเข่ากองงานหลายค่ะผู้กอง
ต่างคน ฮะ
เออ
งานหลายบ่ท่าน
งานหลายเข่ากอง แต่ว่าบ่พอผู้กองเด้ ผู้กองไปทางไหน
ผู้กองงานหลายกัน
ค่ะนั่นล่ะ
ครับนะท่านผู้ชมต้องหันคอยสวัสดีไปก่อน
เออ สวัสดีแล้ว
ที่ ท่านผู้ชม FC ของหมวดน้ำหรือทีมงานของหนุ่มอาร์มคนเดิมท่านผู้ชม
ค่ะ
คือเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนี่ย้ายมาหมองนี้ก็โอเคแล้วเนาะที่กว้างขวางดีไม่จังสิมีปัญหา
แมน
อยู่หมองหันก็เอากะบ่เป็นหยังเนาะ ถือใจเพิ่น ให้มันผิดใจตัวบ่เป็นหยังครับ หมู่เจ้าขอโชคขอลาภ FC ของปตแลคนเดิมหรือทีมงานวามคนเดิมน้องน้ำมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนแล้วก็ น้องแพ็กน้องทีมงานวามคนเดิม
ค่ะ
เพิ่นมากคันผู้ใดมาขอเพิ่นให้เพิ่นนะครับนะกับน้องน้ำ
แมน
Channel ท่านผู้ชม
อันบ่แมนอยู่ไก่มองอันอีหยังก็จอมปลวกพอท้องแลบ่นั่น
ผมกำลังจะบอกอยู่ว่า
อืม
คือหมองนี้นี่ ยิงปืนนัดเดียวได้
อืม
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวถามว่าเป็นยังตี มีเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีแล้วก็
แมนค่ะ
ปู่ย่าจอมปลวกที่ให้โชคให้ลาภกับช่องพระแลคนเดิมงวดสิมานี่1
อืม ค่ะ
กันยายนพ.ศ. 2568
68
เป็นงวดที่เกณฑ์ของเพิ่นครับ
อืมเลขเขาป๊าด
มาที่นี่ เก่งต่อเก่งมาอยู่ไกลกัน
อืม
ท่าน คือมาหมองนี้นี่ขอได้สองช็อตสองหมองท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าผ่านนะ
เนาะค่ะ
เอา ขอให้ท่านผู้ชมนี่แหละครับนะเข้าใจครับนะ ตั้งแต่เริ่มต้นว่าจังไหนจังไหนย้ายมานี่ก็ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วอ่ะ
แม่น
เพราะตอนแรกคนเดิมก็ขอให้ผู้เจ้า งวดนี้ที่1 กันยายนพ.ศ. 2568ใครได้โชคได้ลาภครับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีพระเดชให้3ตัวบนตัว
แม่นอยู่เนาะ
บนอยู่บังไม้อ่ะ
เออปังๆ
FC
เฮงๆเด้อเนาะ
ของหมวดน้ำทุกท่าน
ค่ะ
เพราะตอนแรกคนเดิมขออวยพรให้ทุกท่าน
<chuckles>
เฮงๆรวยๆสู้ๆงานทุกท่านสวัสดีครับ
สาธุค่ะ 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 ขอไม่พี่ลมพรโอไม่นะคะ <laughs> เนาะค่ะท่านผู้ชมกะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย ก็คือมาอัปเดตมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะค่ะ เพราะว่า มันก็บ่แม่นงานของผู้หญิงเนาะค่ะ ก็คือให้ช่างเพิ่นเฮ็ดไป เรียบร้อยพุ่นล่ะเพราะว่าน้องมามเราก็ได้จ้างช่างมาอย่างดีน้องให้น้องน้ำมาเฮ็ดน้องน้ำก็เฮ็ดบ่เป็นเพราะมันไม่ถนัดนะคะท่านผู้ชมเฮ็ดบ่เป็นกับให้เป็นหน้าที่ของช่างแล้วก็ น้องมามของมาวินเพิ่นก็มาคอยมาสอดส่องมาเมิงมาคุมงานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็เป็นทางลง ตักน้ำท่านผู้ชมเนี่ยพอดีเลย นะคะ นี่ ดีได้ท่านผู้ชมมื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนไม่ตกนะคะวันนี้ กะหวังว่าให้เพิ่นเฮ็ดแล้วอย่างราบรื่นเนาะค่ะคงสิบ่มีอิหยังมากีดขวางหรือว่ามาเป็นอุปสรรคในการเฮ็ดหลังคาให้เจ้าแม่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ แต่ว่ากะในช่วงขณะเวลาที่เฮ็ดเพิ่นก็มีสิ่งลี้ลับ <laughs> สิ่งที่แบบว่า แนมบ่เห็นเนาะค่ะ เจออันหมวดสร้างวันนี้เพิ่นก็พ้อคือจั่งทางหนองน้ำทางทีมงานพ้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็มีอีหลีเด้อค่ะเจ้าแม่ตะเคียนบ่ว่าสิเป็นเทิงเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมมีอีหลี เนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็ดีใจนำเจ้าแม่ที่เพิ่นสิได้มีฮ่มเซามีแบบว่า เป็นสันไทยที่กันฝนกันแดดได้อีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขออนุโมทนาบุญนำ FC ทุกๆท่านทุกๆคนเลยเนาะค่ะที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้มาสร้างมาแปลงให้เจ้าแม่นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ กะเพิ่นเอาเจ้าแม่มาไว้นี่ก่อนพอดีมีเถียงหน่อยอยู่นี่เนาะค่ะเถียงนาอยู่นี่ พอดีให้เพิ่นได้หลบแดดหลบฝนเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นดีนะคะ ก็ให้เพิ่นได้พักอยู่นี่ก่อนเนาะพอดีมีกระท่อมหน่อยพอดีท่านผู้ชมคันอยู่หม้องเก่าก็สิบ่มีหม้องเอาเพิ่นไปไว้ยามฝนตกแดดออกเนาะค่ะ นี่ ข้างล่างก็สิเป็นนาทุ่งนาจั่งซี้เลย นะคะเป็นกระท่อม เป็นเถียงภาษาอีสานเพิ่นก็เอิ้นว่าเถียงนาเนาะค่ะ ท่านผู้ชม เป็นเถียงนาก็เอา ไปไว้อยู่นี่นี่ล่ะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดี แต่เขาก็ว่าพายุเข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม เขาก็บอกว่าพายุเข้าอยู่มื้อนี้น้องน้ำขี่มอไซค์คันนี้มาเด้ท่านผู้ชมนี่ ไม่ค่อยได้ขี่นะคะเนี่ย ขี่อยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ขี่ออกกล้องเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ค่อยได้ขี่ไปถ่ายคลิป297ทะเบียนรถนะคะ 297 คือก็มีเครื่องปั่นไฟอย่างดีนะคะ เครื่องปั่นไฟ ช่างมีเครื่องปั่นไฟมา แต่ว่าหม่องนี้ก็สิเป็นปู่ย่าจอมปลวกนะคะน่ะ จะเห็นเป็นนี่อยู่หั่น แต่ว่าหม่องหั้นเป็นเครื่องปั่นไฟ หม่องหั้นบ่ย่างเข้าไปเพราะมันเสียงดัง เพิ่นกำลังปั่นไฟอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม มาอัปเดตสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าเนี่ยค่ะ กำลังสร้าง กำลังเฮ็ดให้เจ้าแม่ใกล้แล้วแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เกินครึ่งแล้ว เหลือพ่นสี เหลือพ่นสี เหลือเอาสันไทยใส่หม่องหลังคาเนาะค่ะท่านผู้ชม กะแล้วเนาะ บรรยากาศดีมากท่านผู้ชม เป็นตามาโตนน้ำเล่นคักนี่ เป็นตามาโตน้ำเล่นเลยนี่ท่านผู้ชม น้ำเยอะ เนี่ย น้ำเยอะนะคะ เขาน่าสิปล่อยมานะคะ ปล่อยมาแต่ข้างเทิงพุ้นล่ะท่านผู้ชม ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม ทีมงานทุกๆท่านทุกๆคนเพิ่นก็ซอยกันอยู่ค่ะ แต่ว่าลางเทื่อมาอาจสิบ่ได้เข้ากล้อง บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้าใจตามนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ทีมงานทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหลคนเดิม และหนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้น้องน้ำขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม วันนี้สวัสดีค่ะ